เทือนวงการยานยนต์จีนอีกหนึ่งแบรนด์ เพราะมีข้อมูลหลุดจากแบรนด์ยักษ์ใหญ่ที่คาดว่าอาจจะขาดทุนถึง 40,000 ล้าน ก็ถือว่าใครที่ใช้แบรนด์นี้อยู่นะครับ อาจจะเสียวสันหลังอีกราย เนื่องจากมีการคาดการณ์ผลประกอบการของปี 2025 ที่ผ่านมานะครับ ว่าอาจจะขาดทุนถึง 40,000 ล้านบาท นั่นก็คือ GAC Group โดยในช่วงกลางปีนะครับ ค่ายนี้ก็มีการคาดการณ์การขาดทุนราว 11,753 ล้านบาท เนื่องจากยอดขายหดตัวถึง 12.48% โดยสาเหตุที่มีการคาดการณ์ว่าจะขาดทุนสูงขนาดนี้ของ GAC Group นะครับ อาจจะสืบเนื่องมาจากการแข่งขันด้านยานยนต์ในปี 2025 ที่ผ่านมา ค่อนข้างดุเดือดเป็นอย่างมาก ทั้ง Ecosystem ที่เปลี่ยนไปเร็ว โดยเฉพาะการเปลี่ยนผ่านไปสู่รถยนต์ NEV การเปิดสงครามราคาของยานยนต์หลาย ๆ ค่ายในจีนที่ลามไปถึงต่างประเทศ ตัวเลขการคาดการณ์ผลประกอบการปี 2025 ของ GAC Group ที่เป็นตัวเลขประมาณการครับว่ามีการขาดทุนสุทธิในส่วนของผู้ถือหุ้นบริษัทแม่ปี 2025 อยู่ที่ราว 36,300 ถึง 40,900 ล้านบาท หรือการขาดทุนสุทธิหลังหักรายการพิเศษปี 2025 นะครับ อยู่ที่ราว 40,400 ถึง 44,900 ล้านบาท เมื่อเทียบกับปี 2024 ที่ผ่านมานะครับ ทาง GAC Group มีกำไรสุทธิในส่วนของผู้ถือหุ้นบริษัทแม่อยู่ที่ 3,740 ล้านบาท และกำไรสุทธิหลังหักรายการพิเศษปี 2024 นะครับ อยู่ที่ประมาณ 19,750 ล้านบาท และยอดขายรถยนต์แบรนด์ต่างๆใน GAC Group นะครับ ถึงแม้จะปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาส 2 ปี 2025 แต่ภาพรวมของทั้งปีก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย รวมถึงมีการทุ่มค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานที่สูงขึ้นในระยะสั้น แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้ตามเป้า บริษัทร่วมทุนบางแห่งนะครับยังเร่งเปลี่ยนผ่านสู่รถยนต์พลังงานใหม่หรือ NEV ซึ่ง GAC Group นะครับต้องเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทำให้รายได้จากเงินลงทุนลดลง ซึ่งพันธมิตรของ GAC นะครับก็มีทั้งยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota หรือแม้กระทั่ง Honda รวมถึงแบรนด์อื่นๆนะครับอย่าง Mitsubishi Isuzu Fiat Chrysler นี่ยังไม่นับรถยนต์ในค่าย GAC เองนะครับ ที่มีทั้ง GAC Trumpchi GAC aion และ GAC aion Hyptec ซึ่งปี 2025 ที่ผ่านมานะครับ มีเพียง GAC Toyota ที่มียอดขายเติบโตเมื่อเทียบเป็นปีต่อปี และนอกจากนี้นะครับยังมีตัวเลขยอดขายรถยนต์ของ GAC Group ในปี 2025 นะครับ โดยระบุไว้ว่าอยู่ที่ 1,721,500 คัน ลดลงถึง 14%ซึ่งถ้าเทียบตัวเลขนี้นะครับ แล้วเอาไปคิดรวมกับตัวเลขเชิงประมาณการที่ขาดทุน ก็จะพบว่าถ้าหาก GAC ขายรถ 1 คันนะครับ อาจจะขาดทุนถึง 23,187 บาทสำหรับแบรนด์ GAC aion ในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยเช่นเดียวกันครับ ซึ่งค่ายนี้ก็ยังคงเสิร์ฟรถยนต์ไฟฟ้าที่มีความหลากหลาย และยังคงเน้นถึงเรื่องของความคุ้มค่าและแข่งขันกับตลาดในประเทศไทยได้อย่างดุเดือดนะครับ รวมถึงที่ผ่านมามีการเปิดตัวรถยนต์ MPV ขุมพลัง Plug-in Hybrid รุ่นล่าสุดอย่าง GAC M8 ซึ่งก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่มีความอเนกประสงค์พอสมควร โดยยอดจดทะเบียนในประเทศไทยของ GAC aion Hyptec นะครับอยู่ที่ 13,874 คัน และก่อนหน้านี้นะครับมีบางคอมเมนต์บอกว่าทางช่องเรามีปัญหาอะไรกับค่ายนี้หรือเปล่า ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้มีปัญหากับ GAC aion Hyptec และที่ไม่ค่อยพูดถึงแบรนด์นี้นะครับเพราะว่าพักหลังยังไม่ค่อยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ รวมถึงด้วยความที่รถยนต์ไฟฟ้าของค่ายนี้นะครับไม่ค่อยมีปัญหาให้พูดถึงก็เลยไม่ค่อยได้พูดถึงนะครับและในปี 2026 นี้นะครับทาง GAC อาจจะมีการปรับกลยุทธ์รวมถึงทำการควบคุมต้นทุนให้ดียิ่งขึ้นเพื่อการฟื้นตัวของผลประกอบการหลังจากนี้ ซึ่งก็อาจจะต้องผลิตและขายรถที่ได้กำไรกันบ้างนะครับ โดยในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้านะครับทาง GAC aion ก็เข็นรถยนต์ไฟฟ้าโมเดลใหม่เข้าชิงถึง 2 รุ่นสำหรับปี 2026 นี้นะครับ โดยมีทั้ง GAC aion i60 และ GAC aion N60 ซึ่งรุ่นนี้นะครับอยู่ในกลุ่ม Compact SUV โดยมีแง้มว่าจะเริ่มเปิดจองล่วงหน้าในช่วงกลางเดือนมีนาคม 2026 นี้ในประเทศจีน โดยไฮไลท์งานออกแบบของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับนั่นก็คือความเรียบง่าย ซึ่งผู้ดูแลการออกแบบรุ่นนี้นั่นก็คือเบนอตจาคอบผู้เคยร่วมทำงานกับ BMW มาก่อนนะครับ และเคยอยู่ในทีมนักออกแบบของ BMW i3 BMW i8 BMW F5 Series GT โดย GAC aion N60 รุ่นล่าสุดนี้นะครับ ได้เผยภาพสเก็ตให้เห็นถึงการออกแบบที่เรียบง่ายเน้นความสะอาดตา ตั้งแต่หน้ารถยันท้ายรถ โดยยังคง character แถบไฟ LED bar แนวยาว พร้อมไฟ DRL ที่หน้ารถ คั่นด้วยคำว่า aion เรืองแสง ส่วนดีไซน์ตัวถังด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบเรียบๆมินิมอล ซึ่งมีเพียงการแฝงกิมมิคเล็กๆ น้อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำซุ้มล้อสีดำ เชื่อมต่อกับตัว splitter skirt และ diffuser ท้าย ส่วนมือจับประตูนะครับก็จะเป็นแบบสอด ส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นแถบไฟ LED bar ซึ่งสัมพันธ์กับไฟหน้า พร้อมสปอยเลอร์หลังและที่ปัดน้ำฝนหลัง โดยมิติตัวถังของรถยนต์ GAC aion N60 รุ่นนี้นะครับจะมีขนาดความยาว 4,615 มิลลิเมตร กว้าง 1,860 มิลลิเมตร สูง 1,673 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,775 มิลลิเมตร ส่วนภายในนะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดมากนัก แต่มีแง้มว่าจะเป็นห้องโดยสาร 5 ที่นั่ง และติดตั้งเบาะนวดแบบ Zero Gravity เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ขุมพลังและสมรรถนะนะครับ จะมากับ 2 ขุมพลัง โดยเริ่มตั้งแต่พละกำลัง 110 กิโลวัตต์ หรือ 148 แรงม้า ไปจนถึงมอเตอร์ 165 กิโลวัตต์ หรือ 221 แรงม้า จับคู่กับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต เคลมระยะทางการวิ่งตั้งแต่ 410 กิโลเมตรจนถึง 630 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน CLTC ซึ่งอาจจะมีเทคโนโลยีใหม่ โดยเป็นเทคโนโลยีขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ Amorphous Alloy GAC aion i60 ที่มีการปรับปรุงใหม่หลายจุดนะครับ แต่น่าจะใช้พื้นฐานเดิมจาก GAC aion V ก็มีfeedback ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ก็มีคำถามที่หลายๆ คนสงสัยกันมาว่าจะมีตู้เย็นเหมือน GAC aion V หรือไม่ ตอนนี้เราก็ได้ไปหาคำตอบกันมาแล้วนะครับ ว่าไม่มี ซึ่งตู้เย็นในรถไฟฟ้าตอนนี้นะครับ ก็เปรียบเหมือนอีกหนึ่งจุดขายของรถยนต์ไฟฟ้าไปแล้ว แต่ก็มีจุดอื่นๆ ที่ทาง GAC aion พัฒนาขึ้นมาเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขุมพลัง Range Extender ที่ใช้เทคโนโลยี GAC Xingyuan Range Extend หรือ Star Source Range Extender ที่ GAC อ้างว่าไม่ใช่แค่ระบบไฮบริดแบบต่อยอดนะครับ โดยการพัฒนาจากสถาปัตยกรรมเดียวกันกับรถยนต์ SUV แบบ EREV ในระดับราคา 200,000 หยวน อัตราการเปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็นไฟฟ้านะครับ อยู่ที่ 3.73 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 1 ลิตร และอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโหมดแบตเตอรี่ต่ำนะครับ อยู่ที่ 5.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนอยู่ที่ 210 กิโลเมตร และรองรับการชาร์จ 3C ชาร์จจาก 30-80%ได้ใน 15 นาที และชูจุดเด่นในเรื่องของความเงียบของการทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์ จากเทคโนโลยีช่วงล่างและฉนวนกันเสียงที่ปรับแต่งมา โดยเสียงของการชาร์จไฟจากเครื่องยนต์เข้าแบตเตอรี่นะครับเคลมไว้ที่ 40 เดซิเบล สมรรถนะการทำงานเมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับยังทำความเร็วสูงได้ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าขุมพลัง EREV ยุคก่อนนะครับประสิทธิภาพจะเริ่มลดลงเมื่อแบตเตอรี่หมด ส่วนขุมพลังไฟฟ้าล้วนนะครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ขนาดให้เลือก โดยเริ่มตั้งแต่ 150 กิโลวัตต์ หรือ 201 แรงม้า ไปจนถึง 165 กิโลวัตต์ หรือ 221 แรงม้า ซึ่งมีแบตเตอรี่หลายขนาดความจุให้เลือกนะครับ โดยรุ่นที่วิ่งไกลสุดวิ่งได้ถึง 650 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ และรองรับการชาร์จเทคโนโลยี 3C เช่นเดียวกัน และอัปเกรดในเรื่องของ V2L นะครับ รองรับการจ่ายไฟออกสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอกถึง 6,000 วัตต์ หรือ 6 กิโลวัตต์เลยทีเดียว ส่วนเรื่องของโครงสร้างตัวถังนะครับ ใช้เหล็กกล้าขึ้นรูปร้อน 72%เพิ่มคานป้องกันพิเศษทั้ง 2 ด้าน ซึ่งช่วยลดการกระแทกจากด้านข้าง และแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่รูปแบบใหม่ที่ใช้กับ GAC aion UT นะครับ อย่าง Cartridge แบตเตอรี่ 8.0 เคลมระยะทางการใช้งานที่ 50,000 ล้านกิโลเมตร โดยไม่มีการเผาไหม้เองตามธรรมชาติ พร้อมเติมเอโรเจลภายในเซลล์แบตเตอรี่เพื่อป้องกันความร้อน โดยทาง GAC aion นะครับได้โชว์กระตุ้นให้ตัวรถเกิดความร้อนทั้งคันของตัวรถนะครับ พร้อมติดตั้งสายตรวจจับอุณหภูมิกล้องและเซ็นเซอร์รอบคัน และเมื่อกระตุ้นให้ตัวรถเกิดความร้อน ตัวรถจะส่งสัญญาณเตือนเร็วขึ้น แต่มีระบบป้องกันไม่ให้ควันเข้าไปภายในห้องโดยสารใน 5 นาที หลังจากที่มีการเตือนภัย ส่วนเซลล์แบตเตอรี่ที่ทำการกระตุ้นให้เกิดความร้อนนะครับจะไม่แพร่กระจายไปยังเซลล์แบตเตอรี่อื่น และการตรวจจับอุณหภูมิในจุดอื่นนะครับก็ยังคงต่ำกว่า 60 องศาเซลเซียส นอกจากนี้นะครับหากเกิดกรณีฉุกเฉิน บุคคลภายนอกยังสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับ เนื่องจากมีการปรับรูปแบบเป็นมือจับประตูแบบกลไกและเป็นแบบสอดทำให้ GAC aion i60 นะครับผ่านการทดสอบมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า มีฟังก์ชันปิดเครื่องฉุกเฉิน โดยมีปุ่ม SOS นะครับ เมื่อกดไว้ 2 วินาทีหรือกดเร็วๆ 3 ครั้ง รถจะทำการตัดกระแสไฟทันที ซึ่งในประเทศจีนนะครับ มีการรับประกันชดเชยสินค้าไหม้ 3 เท่า ซึ่ง aion i60 ที่จีนคันไหนไหม้นะครับ ทาง GAC aion พร้อมจ่ายชดเชย ระบบขับขี่อัจฉริยะ GAC Edigo GSD 100 รองรับฟังก์ชันการจอดรถอัจฉริยะ และระบบจอดรถอัตโนมัติ ซึ่งภายในนะครับก็ยังมีระบบปฏิบัติการ Edigo Space เวอร์ชัน6 พร้อมผู้ช่วยเสียง AI พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ทาง GAC aion i60 ก็เคลมว่าเหนือกว่าคู่แข่ง โดยขนาดความจุถึง 416 ลิตร รองรับกระเป๋าเดินทางขนาด 20 นิ้วได้ 8 ใบ สำหรับในเรื่องของงานออกแบบดีไซน์สำหรับ GAC aion i60 นะครับ ก็จะมากับชุดไฟหน้า LED พร้อมไฟ DRL แยกซ้ายขวา และเชื่อมต่อกันด้วยไฟ DRL Light Bar พร้อมประดับคำว่า aion ที่ฝากระโปรงหน้า ส่วนกันชนหน้านะครับก็มีการเจาะช่องลมทั้งสองฝั่งและช่องดักอากาศด้านหน้า ออกแบบเส้นสายตัวถังในส่วนของซุ้มล้อหน้าและซุ้มล้อหลังให้มีความเฉียบคม ส่วนหลังคาพร้อมเสาต่างๆนะครับก็มีการออกแบบให้เป็นสีดำไปจนถึงกระจกมองข้าง มือจับประตูเป็นแบบสอดพร้อมกลไก ติดตั้งราวหลังคาพร้อมสปอยเลอร์หลัง และชุดไฟ LED ท้ายรถแบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งคั่นด้วยโลโก้ GAC พร้อมที่ปัดน้ำฝนหลังและไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งล้ออลลอยขนาด 18 และ 19 นิ้วตามรุ่นย่อย โดยมิติตัวถังนะครับจะมีขนาดความยาว 4,685 มิลลิเมตร กว้าง 1,854 มิลลิเมตร สูง 1,660 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,775 มิลลิเมตร ซึ่งก็ถือว่าใหญ่กว่า GAC aion นะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดนั่นก็คือมีการติดตั้งโปรเจคเตอร์ที่ด้านหน้าของตัวรถ ส่วนการออกแบบภายในนะครับก็จะมีความอเนกประสงค์แต่ยังคงความมินิมอล two-tone โดยฝั่งของคนขับนะครับก็จะมีจอมาตรวัด และพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชัน 2 ก้านทรงกลม ติดตั้งไฟ ambient 32 สี ถัดมานะครับก็จะเป็นจอกลางแบบลอยตัว ช่องแอร์ Wireless Charger ช่องวางของพร้อมอุโมงค์ช่องวางแก้วน้ำและช่องเก็บของแอร์ตอนหลังที่คอนโซลกลางนะครับโดยรูปแบบเบาะของผู้โดยสารตอนหน้านะครับก็สามารถปรับเอนได้ 180 องศาในลักษณะโซฟา หลังคาพาโนรามิกพร้อมม่านบังแดด ส่วนเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็สามารถปรับเอนได้เช่นเดียวกัน และมีโต๊ะพับที่ด้านหลังของเบาะผู้โดยสารตอนหน้า คล้ายกับ GAC aion V แต่จะต่างจาก GAC aion V นะครับตรงที่ GAC aion i60 มีเก๊ะด้านหน้า ส่วนขุมพลังสำหรับรุ่นไฟฟ้าล้วนนะครับจะมีมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ขนาดให้เลือก โดยรุ่นเริ่มต้นมากับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 150 กิโลวัตต์ หรือ 201 แรงม้า ไปจนถึงรุ่นท็อปนะครับ มากับมอเตอร์ขนาด 165 กิโลวัตต์ หรือ 221 แรงม้า และมีแบตเตอรี่ให้เลือก 3 ความจุนะครับ ตั้งแต่ 47.82 กิโลวัตต์ชั่วโมง ไปจนถึง 75.26 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ รองรับระยะทางการวิ่งที่ 400 ถึง 650 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ รองรับการชาร์จเทคโนโลยี 3C นะครับ ชาร์จจาก 30-80% ได้ใน 15 นาที ส่วนรุ่น EREV นะครับ ก็จะมากับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร พละกำลัง 74 กิโลวัตต์ หรือ 99 แรงม้านะครับ รองรับการวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนการวิ่งด้วยไฟฟ้าและน้ำมันเต็มถังนะครับ เคลมไว้ถึง 1,240 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 5.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 18 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 180 กิโลวัตต์ หรือ 241 แรงม้า หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game has changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.